สวัสดีครับผมนายสิตตินันท์ มากยิ่ง จะมานำเสนอธุรกิจกะเพราดาวกระจาย ประเภทธุรกิจเป็นร้านอาหารตามสั่งที่อยู่ใน ไลน์ แมน Kitchen ไลน์ แมน Kitchen คือครัวกลางที่รวบรวมร้านอาหารชื่อดังเข้ามารวมกันโดยมีช่องทางการสั่งซื้อผ่านแอป ไลน์ แมน และมีโปรโมชั่นส่งฟรี สิบ กิโล โดยร้านของเราจะขายกะเพราเป็นหลัก มีตั้งแต่กะเพราเนื้อ กะเพราหมู กะเพราหมูกรอบ กะเพราลูกชิ้น เป้าหมายธุรกิจ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ธุรกิจร้านอาหารต้องปรับตัวมาขายแบบ เดลิเวอรี่ ทางร้านจึงมองเห็นโอกาสตรงนี้เพื่อเพิ่มยอดขาย แรงบันดาลใจ เนื่องจากผมเองเป็นลูกค้าประจำสุกี้ตี๋น้อย เวลาไปใช้บริการก็มักจะได้ต่อคิวประจำ จึงมีความคิดว่าอยากเปิดร้านอาหารแล้วมีคนมาต่อคิวซื้อแบบนี้บ้าง และผมมีพี่ชายที่รู้จักกับเจ้าของโครงการ ไลน์ แมน Kitchen ผมจึงได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในโครงการ วิสัยทัศน์ กะเพราไทยไปไกลระดับโลก พันธกิจ การนำระบบการจัดการที่ดีเข้ามาจัดการธุรกิจร้านอาหาร เพื่อให้เป็นระบบระเบียบให้ได้มาตรฐานสากล วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อเกิดการจ้างงานมากขึ้นภายในประเทศ สอง เพื่อเป็นที่หนึ่งเรื่องคุณภาพและการบริการ กลยุทธ์ด้านผลิตภัณฑ์ ทางร้านมั่นใจว่ารสชาติกะเพรามีความโดดเด่นและอร่อยถูกใจลูกค้า กลยุทธ์ด้านราคา ใช้กลยุทธ์เลขเก้า การกำหนดราคาแบบนี้จะทำให้ผู้บริโภครู้สึกว่าสินค้ามีราคาถูก ช่องทางการจัดจำหน่าย มีช่องทางการสั่งซื้อผ่านแอป ไลน์ แมน เท่านั้น ยอดขาย ยอดขายเดือนสิงหาคม สองห้าหกสี่ อยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบสี่ บาท แผนการเงิน งบประมาณในการลงทุนธุรกิจทั้งหมดเป็นเงินเจ้าของกิจการ การใช้ไปของเงินทุน ค่าวัตถุดิบเดือนสิงหาคมอยู่ที่ สามพัน บาท เดือนกันยายนอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ค่าขนส่งวัตถุดิบเดือนสิงหาคมอยู่ที่ ห้าร้อย บาท เดือนกันยายนอยู่ที่ ห้าร้อย บาท รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท จุดความเสี่ยง ความเสี่ยงที่หนึ่ง ที่หนึ่ง การเก็บวัตถุดิบไว้ได้ไม่นาน เพราะเป็นของสด ซึ่งความเสี่ยงนี้มีโอกาสเป็นไปได้สูง ความเสี่ยงที่สองคือ มีช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้ามีเพียงช่องทางเดียว วิธีการกำจัดความเสี่ยง วิธีการกำจัดความเสี่ยงที่หนึ่ง ทางร้านควรลดปริมาณในการสั่งวัตถุดิบที่เป็นของสดลดลง และทำให้เพียงพอต่อการขายในแต่ละวัน วิธีการจัดการความเสี่ยงที่สอง ทาง ไลน์ แมน คิทเช่น ควรเพิ่มช่องทางการจำหน่ายเพิ่มขึ้น จบการนำเสนอครับ